ทานยาแก้ฝ้ามีอันตรายหรือไม่ วันนี้เกดจะมาตอบคำถามของลูกค้านะคะ ที่สอบถามเข้ามาว่าตอนนี้กำลังดูแลฝ้าอยู่ อยากจะเห็นผลไวๆ ควรไปซื้อยาแก้ฝ้ามาทานเพิ่มหรือไม่ มาควบคู่นะคะกับการดูแลฝ้าด้วยการทาครีมลดฝ้า ข้อนี้เกดต้องอธิบายก่อนว่ากลุ่มยาที่เป็นยากินส่วนมากแล้วนะคะ คนเขาจะมักเรียกว่าเป็นยาแก้ฝ้า จริงๆแล้วไม่ใช่ยาแก้ฝ้าค่ะ กลุ่มยาแบบนี้ชื่อว่าทรานซามินนะคะ ทรานซามินเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยาห้ามเลือด ต้องขอเล่าก่อนว่าหมอญี่ปุ่นนะคะ เอามาใช้ก็คือเกิดเอฟเฟกต์ตอนที่เขาจะห้ามเลือดเนี่ย แต่บังเอิญเห็นว่าคนไข้ที่กินเข้าไปผิวกระจ่างใสขึ้น ฝ้าจาง ดังนั้นหลายๆท่านจึงคิดว่ามันส่งผลได้ในเรื่องของการลดฝ้าจึงเอามาทาน และผลข้างเคียงมีหรือไม่มีแน่นอนค่ะ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครที่กำลังสนใจอยากจะหาซื้อมากินเองเนี่ย ดีหรือไม่ควรกินหรือเปล่าวันนี้ต้องฟังเลย ตัวทรานซามินนะคะ กลุ่มยาตรงนี้เขาไว้ใช้ห้ามเลือดในกรณีอะไรบ้าง ในกรณีที่เกิดการผ่าตัดใหญ่ เกิดประจำเดือนที่ไหลออกมามากเกินไปมากผิดปกตินะคะ คุณหมอก็จะจ่ายยาตัวนี้เพื่อช่วยให้เลือดเนี่ยมันไหลน้อยลง หรือว่าหยุดเลือดห้ามเลือดนั่นเองค่ะ แต่ในส่วนของคุณหมอญี่ปุ่นที่เคยเอามาใช้เขาก็มีการวิจัยต่อกันมาว่าแล้วกินกันไปเนี่ยจะเกิดผลข้างเคียงหรือไม่ วันนี้ต้องบอกเลยว่าผลข้างเคียงถ้าใครกินเป็นประจำนะคะ มีแน่นอน ข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของการมองเห็นเรื่องของสีต่างๆเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนผิดปกติไปเลย ข้อที่2นะคะ อันนี้เกดขออนุญาตอ่านนะคะ ข้อที่2ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันก็คือเรื่องของความดันมันจะต่ำลงค่ะข้อที่3ก็คือในเรื่องของลิ่มเลือดมันจะอุดตันในหลอดเลือดได้ เพราะเนื่องจากว่าทรานซามินเนี่ยเขาเข้าไปทำหน้าที่ให้เลือดมันแข็งตัว ข้อต่อมาอาจจะทำให้หัวใจล้มเหลวได้ ถ้าเรากินยาแก้ฝ้าตัวนี้ร่วมกับการกินยาคุมกำเนิดนะคะ ข้อห้ามมีเยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นตัวนี้ต้องแพทย์จ่ายเท่านั้น เป็นยาที่อันตรายแล้วก็อยู่ในควบคุมควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อน ไม่ควรซื้อหามากินเองนะคะ เพราะกลุ่มตรงนี้บอกแล้วว่าไม่ใช่ยาลดฝ้า ไม่ใช่ยาแก้ฝ้า แต่คือยาห้ามเลือดค่ะ อันตรายมากๆ ยังไงก็ตามการซื้อหาอะไรมากินนะคะ แน่นอนเราก็ต้องศึกษาก่อน ดูให้ดี ดูให้เรียบร้อย ถ้าอย่างไรก็ตาม ฝ้าที่มีทางนะคะ สามารถจะดูแลได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องอาศัยทางที่แบบเยอะแยะมากมายจนอันตรายกับตัวเราค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สาร รีวิวจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆนะคะ วันนี้เกดก็จะบอกว่ามีแค่3ชิ้น3ขั้นตอนนี่แหละค่ะ เพราะว่า การดูแลฝ้าที่ดี คุณล้างหน้าให้สะอาด บำรุงลดเม็ดสีเมลานิน และก็ป้องกันผิวจากแสงแดดให้ถูกวิธีและมีประสิทธิภาพ ฝ้าสามารถจะจางได้ แต่ต้องอดทนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป เพราะไม่ใช่ ตัวยาแรงหรือครีมมีสารที่จะหายหรือว่าขาวไวใสเร็วขนาดนั้น และ 3 ชิ้นตรงนี้ เกดอยากแนะนำเลยมีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้มี 10 สารสกัดพรีเมียมที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำเอาอยู่ ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วย ยกกระชับผิวอีก เติมคอลลาเจนนะคะ แล้วก็เรื่องอาการแสบแดงแสบกล้านก็จะดีขึ้น ช่วยฟื้นฟูผิว จะใช้เช้าเย็นค่ะ ตัวถัดมาที่แนะนำก็คือจะเป็น BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้สำคัญนะคะ คุณบำรุงแล้วต้องกันแดดอยู่ดี เพราะว่าถ้าไม่กันแดด UV แสงไฟอะไรต่างๆ มันก็กระตุ้นให้ฝ้าเราขึ้นมาได้ ใครที่ขาดการดูแลด้วยการป้องกัน คือเอาแต่ลดฝ้าบำรุงอย่างเดียวไม่ได้นะ วันนี้ต้องทากันแดดด้วย เน้นย้ำเลย ถ้าลืมหรือว่าไม่ได้ทำสม่ำเสมอเริ่มเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ทาครีมกันแดดทุกวันค่ะ อย่าให้ขาด ตัวถัดมาก็จะเป็นการล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าดีๆ ไม่แห้งตึง ด้วยว่านนางคำ ไพล ลิ้นทะเล แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ตัวนี้นะคะ ชุดนี้ 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทางเคอรี่ทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYนะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
快手，看见每一种生活。